ค่ะ ตอนนี้เราถึง เมืองเวียนนาประเทศออสเตรียแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารนะคะ
ฝนไม่ก็ตก ไม่หรือไม่ยังไง
<laughs>
ตะโกนบอกคนขับรถแล้วว่า
ที่คิปโชเก้เขามาวิ่ง สองจุดเก้า นะคะ เข้าเส้นชัยที่นี่เลย
นี่เป็น
City Hall
อ๋อ นี่เขาวิ่งที่นี่กันเหรอคะ มาราธอน
ใช่เข้าเส้นชัยที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ อืม
สวยมาก Christmas market สวยมากเขาเปิดไฟแบบ
นะ นะ <laughs> นี่เขาเรียกอะไรนะคะน้องพึ่ง
City Hall ค่ะศาลาว่าการประจำเมืองเวียนนา
City Hall อ๋อ
โอ้โห
สวยอลังการเนาะ
แล้วดูศาลาบ้านเรา แล้วบ้านเราแรงมาก
<laughs>
บ้านเราตรงไหนนะคะบ้านเราไอ้ศาลาว่า
กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียนะคะ อืม
Sein Rathaus, Mann. So, sowas? Für eine Type? Oh nein.
สวยนะพี่พัดนะ อืม อืม เรากำลังจะไปทานข้าว อาหารกลางวันกันนะคะ เรามาถึงนี่ก็ฝนตกปลอยๆนิดหน่อยนะคะ ตรงนี้เหรอคะ มาทานอาหารร้านนี้กันนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่พัช
ค่อยๆเดินนะระวัง
<laughs>
ระวังถ่าย
เอ้า
กลิ่น หอม
พี่พัชนี่ตลก เรากำลังจะไปทานอาหารกันนะคะ ฉุนน้ำหอมเหรอพี่พัช
เออ กลิ่นน้ำหอม
อ่ะ
ตรงนี้ก็ได้
ค่ะ